รมเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง คำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ธรรมมีอุปการะมากสองอย่าง ธรรมที่มีอุปการะมากสองอย่างในประการแรกก็คือสติ ความระลึกได้ ก่อนพูดก่อนทำ ก่อนคิด มีความระลึกได้การไม่ให้ จิตมีความ พลั้งเผลอ หรือว่าเผลอเลอ การหลงการลืม การ พลัดพราก การ การผิดพลาดใน การกระทำการพูดการคิด ฉะนั้นการมีสติเนี่ย ก็ทำให้ เราทำอะไร ก็มีความระมัดระวัง ความผิดพลาดก็จะไม่มี นสติถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ ในการดำเนินชีวิตของคนแต่ละคน ถ้าเรามีสติแล้วเนี่ย การทำมาหากินก็ไม่พลาดพลั้ง การเดินก็ไม่ลื่นล้มไม่หกล้ม การ ดูแล ตัวเองหรือคนรอบข้าง เมื่อเรามีสติแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เรา ไม่พลั้งเผลอในการ ดำเนินชีวิต ทุกขณะ ในประการที่สอง สัมปชัญญะ ความรู้ตัว ความรู้ตัวในที่นี้ก็คือรู้ว่า อะไรเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ อะไรที่ควรทำไม่ควรทำ อะไรที่ควรคิดไม่ควรคิด รู้ทาง ที่ไม่ควรทำ รู้ ทางที่ สะดวกสบาย แล้วก็รู้ว่า จะไม่ให้ ตัวเองนั้น หลง หรือว่ามีความมีความพลั้งเผลอมีความ ผิดพลาดไป งั้นสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว เป็น ธรรมที่สำคัญ ในการดำเนินชีวิต รวมทั้ง การ ปฏิบัติ วิปัสสนาภาวนา เพราะอย่างน้อยสติเนี่ย ควบคุม อิริยาบถควบคุมอาการ ให้อยู่ใน สภาพที่เป็นปกติ ก็คือควบคุมจิตให้อยู่ในปัจจุบันอารมณ์นั่นเอง การอยู่ในปัจจุบันอารมณ์ได้ ก็ทำให้ เราประสบผลสำเร็จก็คือคุมจิตเราได้ ไม่ให้ จิตนั้นมีความฟุ้งซ่านออกไป นอกกาย ในการประพฤติปฏิบัติก็ถือว่าสติสัมปชัญญะเป็นส่วนที่สำคัญ และในการดำเนินชีวิตก็ถือว่ามีส่วนสำคัญเหมือนกันสติสัมปชัญญะ เพราะจะทำให้เราดำเนินชีวิตได้ ไม่พลางพลาดนั่นเอง ฉะนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่การดำเนินชีวิต ต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ การดำเนินชีวิตจึงไม่พลั้งพลาดพลั้งเผลอ ถูกหลอกถูกลวง ถูกต้มถูกตุนได้ นั้นสิ่งที่สำคัญก็คือธรรมมีอุปการะมากอาตมาฝากไว้ก็คือสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวเจริญพร